วัสดีจ้า ลูกข้าวเหนียวพาเที่ยวพาชมจ้าพี่น้อง มื้อเช้านี้ไปเก็บเห็ดจ้า ตอนบ่ายมารับจ็อบคือเก่าล่ะจ้า ฉาบฝ้า มื้อนี้มีใครไปเก็บเห็ดบ่เนาะมื้อนี้เนาะ พากันมาเนาะ สนใจก็ติดต่อได้เด้อจ้า ฝ้าหลุมฝ้าฉาบเรียบ หลุมต่างๆ จ้า โค้ง สี่เหลี่ยม หลุมย้อย เฮ็ดได้เบิดจ้า แล้วแต่เจ้าของบ้านมัก อันนี้เป็นบ้านเก่าจ้ะ บ้านเก่าแล้วเพิ่นรื้อเฮ็ดใหม่ มันก็เลยของหลายจักหน่อย ทีมงานช่างโตฝ้าฉาบเรียบบ้างไม่เรียบบ้างจ้ะ ติดต่อได้จ้ะ ช่างก็สิเต็มบาทแน่บ่เต็มบาทแน่นี่ล่ะ แม่นบ่ช่างแน่ แม่นบ่เฒ่าแก่ ได้เต็มบาทบ่ เฒ่าแก่ข่อยบ่ค่อยเต็มบาทดอกพี่น้องเอ้ย โอเคจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า